ต่อต่อพี่น้อง ต่อกำลังมัน <laughs> หูว่าพี่น้องกำลังมัน <laughs> หูก่อนจะต่อฝากนะจ๊ะฝาก อ่าสิมีตัวแทน Mea Sorn ไปยามพี่น้องเด้อจ้ะชื่อ อ่าวิ่งตามข่าวเด้อจ้ะวิ่งตามข่าวของลูกชายเด้อสิไปเป็นตัวแทน Mea Sorn เด้อจ้ะกับซื้อเกสรเด้อจ้ะสองบ้านนี่แหละ สิไปแล่นหาพี่หาน้องเด้อจ้ะคันเป็นเกสรหรือวิ่งตามข่าวไปนี่ก็เป็นบ้าน Mea Sorn เองเด้อจ้ะสิไปหาพี่น้องเด้อ คันวิ่งตามข่าวก็ อ่าเป็นกดติดตามไปเพื่อนเด้อจ้ะคันไปอันดับแรกก็บอกแล้วว่าไปติดตามเพื่อนๆแม่ไว้เลยเด้อ ก็ เดี๋ยวติดตาม กดติดตามให้เพื่อนเด้อจ้ะ โอเคจ้ะพี่น้อง ต่อนะจ้ะ มันสิสะดุด <laughs> เพราะว่าเอาเอาต่อเลยจากคลิปที่แล้วมาคลิปนี้ก็ให้ได้ให้อยู่ ในมือเดียวกันที่เล่าเรื่องนะจ๊ะที่ก็นาหลานสิโทรมานะ ทีนี้ พอผู้หลานโทรมา คุยคุยคลิปที่แล้วก็ได้สนทนากันหน่อยนึงแล้ว ก็ได้ถามกัน เขาก็ว่าลูกทั้งนี้ต้องมีทั้งพ่อทั้งแม่ว่าซั่น ผู้หลานน่ะเนาะลูกทั้งนี้ต้องมีทั้งพ่อทั้งแม่ ก็เลยว่าเอาน้องน้องทั้งนี้ล่ะเฮ็ดจังไดน้องสามคนน่ะลูกหน้าสามคนน่ะ เฮ็ดจังไดคันว่าลูกทั้งนั้นจะต้องมีครบทั้งพ่อทั้งแม่แล้วลูกทั้งนี้ล่ะก็เลยว่า อันนั้นก็แล้วแต่สิคุยกัน ว่าองซี่เด้อันนั้นก็แล้วแต่สิคุยกัน เฮาก็เถียงไปนะว่าโอ้ยเป็นหยังคือเฮ็ดจังซี่ เป็นหยังคือเฮ็ดกับสายเลือดเจ้าของ เป็นหยังคือบ่เบิ่งคนไก่คนไก่เป็นหยังคือเฮ็ดได้ลงคอ ตบมือข้างเดียวมันบ่ดังดอกอย่าว่าแต่ทางเดียวหลายว่าซั่นเออก็เว้าทั้งสองทางบักอันนั้นกูก็ว่ามันคักแล้ว กูอยากฟังจากปากมึงก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ เป็นหยังคือเฮ็ดได้ อันสายเลือดเจ้าของนะฮู้ว่าผิดเป็นหยังคือบ่ถอยเป็นหยังคือเดินหน้าจนมันมาถึงป่านนี้ก็เลยว่าจั่งซี้ อันผ่านมาแล้วสิเฮ็ดจั่งใดมันผ่านมาแล้วมันเอาคืนบ่ได้ มันผ่านมาแล้วเรื่องอันนั้นว่าซั่นเอออันน่ะแต่ตอนนี้เขาว่าเขาบ่อยู่เขาบ่เอาเฮ็ดจั่งใด ทีนี้เพิ่นก็ทิ้งท้ายไว้ว่า อัน บ่เอาก็ลองเบิ่งแล้ว เออคันบ่กลับมาคุยกันก็ลองเบิ่งแล้วว่าอิหยังสิเกิดขึ้นว่าซั่น ก็ลองเบิ่งว่าอิหยังสิเกิดขึ้น เว้าขู่จั่งซี้ คันเว้าจั่งซี้น่ะพี่น้องคิดว่าหมายความว่าจั่งใด ทางเจ้าของเนี่ยทางเจ้าของนี่ย้านย้านคือมันย้านฆ่าตัวตาย ท้องอยู่ลูกอยู่ในท้องนะ สามสี่ เดือนก็ย้านมันกระโดดตึกสูงๆลงมาตาย หรือย่านมันทำลายตัวเองตาย ย่าน สารพัดย่าน คือย่านที่สุดก็คือ ย่านมันฆ่าตัวตายนำกับลูกในท้อง ความย่านนะ อ่าน บอกเพิ่นกลับมาเคลียร์คันบ่ บ่อยากให้เป็นเรื่องเป็นราวว่าซั่น บอกให้เพิ่นกลับมาเคลียร์ เออคันบ่กลับมาอีหยังสิเกิดขึ้นก็ลองเบิ่งว่าซั่น อันนี้คือเฮาย้านมันฆ่าตัวตายบ่ได้ย้านอย่างอื่นทั้งสิ้นบ่ได้ย้านอย่างอื่น ย้านอย่างเดียวคือโอ้ย คันฆ่าตัวตายเนี่ย กูก็สิเป็นผู้บาปอีกแล้วเนาะก็สิเป็นคนบาปอีกละ เฮ็ดให้เขาแยก แยกกัน แล้วเขาเครียดเขาก็สิไปฆ่าตัวตายฆ่าลูกท้อง ลูกอยู่ในท้องว่าซั่น กูก็สิเป็นบาปอีกแล้วเนาะคิดเด้อบัด อ่ะมันก็วางไปละวางสายไปผู้ผัวก็เลยว่าเขาว่าจังใดแน่ว่าซั่น เขาว่าเขา เขาอ่ะบ่ยอมลูกเขาต้องมีทั้งพ่อทั้งแม่ว่าซั่น บ่ว่าซั่นฉันบ่กลับไปบ่กลับไปจังได๋ฉันก็บ่ไป ฉันฮู้แล้วว่าเขาหลอกถ้าฉันฮู้ก่อนหน้านั้นน่ะ มันก็ผ่านไปโดนแล้วฉันบ่ต้องมา มาเฮ็ดผิดกับครอบครัวโดนปานนี้ ฉันรู้สึกผิดหลาย ในใจมึงรู้สึกผิดหลาย แต่ตอนเนี้ยน่ะ กูคิดว่ากูความรู้สึกกูจะอยู่นำมึงได้ติกับความคิดเนาะ ก็เลยว่า ก็เลยเหลียวเบิ่งหน้ามันเนาะเหลียวเบิ่งหน้าโอ้ จังใดความรู้สึกเฮาก็บ่อยู่นำมันแล้วบักอันนี้ความคิดเด้จังใดความรู้สึกก็บ่อยู่นำมันแล้ว เฮ็ดจังใดมันสิกลับไปหาอีนางนี่เนาะพุ่นเด้พี่น้องความคิดเฮ็ดจังใดเนาะว่าซั่น ก็เลยอ่อยผัวเด้อบัด อ่อย ว่าเธอเธอเฮ็ดจังซี่นะ ข้าเทื่อเขาฆ่าตัวตายเฮ็ดจังใดก็เลยว่า ข้าเทื่อเขาฆ่าตัวตาย จังใดอยู่นี่กับบ้านเธอคือเก่าเธอกลับไปคุยซะ ไปปรึกษาหารือซะ เพราะว่า ฉันย้านย้านเขา ฆ่าตัวตายย้านกระโดดตึกตายย้านเขาทำลายเจ้าของย้านทำลายลูก เออเธอก็สิเป็นผู้ผิดอีกล่ะ เธอก็สิเป็นผู้ผิด เพราะจังใดเธอก็ผิดอยู่แล้วตอนนี้เธอก็เฮ็ดผิดกับพี่กับน้องกับ กับเมียเจ้าของกับลูกกับครอบครัวเธอผิดอยู่แล้ว ถ้าเขาฆ่าตัวตายเธอแฮ่งสิมีความผิดอีกแฮ่งสิผิดหนัก ต่อไปอีกก็เลยวางสิ โอ้ยก้มกูสู้อยู่พี่น้องก้มแบบ เออก้มแบบ มันก็สิหนักใจของมัน มันก็เทิงสิอยาก อยากอยู่บ่อยากอยู่สิสองจิตสองใจ เพราะว่าเจ้าของได้เฮ็ดผิดแล้วเด้เฮ็ดผิดเทิงเขาก็ท้องแล้วบาด เฮาก็เฮาก็เลยอ่อยพร้อมอ่อย เพราะว่า เพราะว่าความ ความเจ็บปวดน่ะคันกลับมาอยู่นำเฮานี่ก็บ่มีความสุข ก็บ่มีความสุขเพราะว่า มันร้าวแล้วแหมมันเป็นกับคนใกล้เฮาโพดความรู้สึกมันร้าวแล้ว เป็นกับคนใกล้โตโพดถ้าเป็นไกลๆพุ่นก็สิบ่นั่นอันนี้เป็นกับคนไกลๆเนี่ยมันก็เลยเจ็บปวด กลับคืนมาอยู่กับสิระแวงอยู่พอปานนั้นเอ้า เดี๋ยวมันก็เป็นกับคนอื่นอีก เดี๋ยวก็เป็นกับผู้ใดอีกล่ะที่อยู่ใกล้ตัวเฮา ระแวงไปจังซี่เด้ จน จนอ้อยเขาอ้อยแบบว่า อันเธอก็กลับไปคุยกันใหม่เฮ็ดจั่งใด คุยใจเย็นๆ เพราะว่า เฮ็ดจั่งใดล่ะเขาก็ท้องแล้ว ทีนี้ก็นั่งคุยกันเด้บ่นั่งเฮ็ดจั่งใดเธอหาทางออกให้ฉันแหน่จั่งซั้นจั่งซี้ ก็ว่ามีทางนี่ล่ะ เธอก็กลับไปซะไปคุย ไปคุยจั่งใดเธอก็กลับมาหาฉันได้อยู่แล้วฉันก็ยังเป็นเมียเธออยู่ลูกก็ยังรอพ่ออยู่แต่กลับไปเคลียร์ดูสิเฮ็ดจั่งใดว่าซั่น สิเฮ็ดจั่งใด มันจั่งสิ มันจั่งสิลงโต มันจั่งสิบ่ เอ่อ บ่เจ็บปวดคักกว่านี้ เธอไปหา ไปหา ข้อตกลงที่มันพอดีดูก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ เพราะว่าสำหรับฉันนี่ขอแค่ว่าเธอเนี่ยดูแลลูก ซอยเหลือลูกเอาลูกกลับไปเรียนเพราะว่าเขาถึงเกณฑ์เข้าโรงเรียนแล้วก็อ้อยอย่างซั่นเด้ เอาพอโอเคเดี๋ยวฉันสิกลับไปว่าซั่นฉันสิกลับไป เพราะว่าเฮานี่ เฮานี่อยากให้พ่อกับลูกเขายังมีความรักต่อกันอยู่พี่น้อง ความรู้สึกเขามันแตกเลยเด้แตกสลายไปแล้ว แต่พ่อกับลูกเฮายังให้เขาเชื่อมเป็นพ่อลูก ที่ยังบ่รับรู้อิหยังความผิดพลาดของพ่อยังบ่อยากให้ ให้เขารู้อิหยังก็ยังรอพ่ออยู่เห็นพ่อมาก็ดีใจโดดด้องๆเด็กน้อยสี่ห้าขวบเนาะ เพราะว่า จั่งใดนี่ก็ อยากเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างพ่อกับลูกไว้บ่อยากให้มันแตกหลายกว่านี้เฮานี่แตกโอเค เขาบ่ฮักเฮาแล้ว คือความรู้สึกตอนนั้นเขาบ่ฮักเฮาแล้ว โอเคเฮารู้รับรู้ได้โดยที่เขาไปมีคนอื่นหรือเขา คือเขาบ่ห่วงเฮา เขาห่างเหินช่วงหนึ่งการเว้าการจาเขาแข็งหลาย ความรู้สึกเขารับรู้แต่โดนแล้วว่าเขาบ่ฮักเฮา เฮาก็แค่ประคองพ่อกับลูกให้มีความฮักต่อกันอยู่ พอ ตกลงกันแล้วเออไปได้เรื่องจั่งใดเฮากลับมาคุยกันใหม่เธอกลับไปเคลียร์ แล้วกลับมาคุยกันใหม่ ลูกก็รออยู่ฉันก็รออยู่ เฮาก็ยังเป็นครอบครัวอยู่ก็คุยเขาก็ ใจดีล่ะ พอมื้อสองมื้อเขาอยู่บ้านประมาณสองมื้อแล้วว่า ก็เลยกลับไป กลับไปนี่เพิ่นก็ เพิ่นก็เข้าใจกันละเพิ่นก็คุยกันเข้าใจกันดีละ ก็ โดนเติบเว้ยโดนเติบกลับมาอีก กลับมาอีกเพิ่นได้แนวคิดใหม่มาเว้ยบ่ะ ได้แนวใหม่มา เพิ่นก็มาคุยนั่งคุยกับเฮา ว่า เขาฝากมาบอกว่าจังซี่ว่าซั่น เขาฝากมาบอกว่า เขายอมอยู่เป็นสามคนผัวเมียได้ว่าซั่น แต่บ่ให้ยุ่งเกี่ยวกันอยู่ไผอยู่มันบ่ให้ มีเรื่องกันเขาก็สิอยู่ของเขาทั้งพุ่นเธอก็อยู่ทั้งพี่บ่ให้อาละวาดเขา อืมเขาสิอยู่ของเขา อ่าสามารถอยู่นำกันสามคนผัวเมียได้ว่าซั่นพี่น้องฟังคำนี่ล่ะเจ็บปวดบ่คิดว่าหลานเจ้าของสิเว้ามาคำนี้ บ่รู้จริงจริงเท็จแค่ใดแต่เขาบอกว่า เขาฝากมาบอกว่าหลานเธอฝากมาเว้าจังซี่ว่าเขา ว่าเขาอยากอยู่เงียบๆบ่มีปัญหาเขาอาจสิย้านเฮาลุกขึ้นมาอาละวาดเพราะว่าเฮาค้นหา ค้นหาความจริงออกมาแล้วเด้เขาย้านย้านเฮานี่ ประจานเขาย้านอีหยัง เขาก็เสนอว่าอยู่อยู่สามคนผัวเมียก็ได้แต่อยู่คนละที่ว่าซั่นห้ามยุ่งเกี่ยวกันว่าซั่นอยู่คนละหม่องว่าซั่น เบิ่งดู ปาดเขาเว้าจังซี่ติเออเขาเว้าจังซี่ล่ะเขายอมแล้วซั่นเขายอม อยู่กันสามคนผัวเมียแต่อยู่คนละหม่องละบ่อนห้ามยุ่งเกี่ยวกันซั่น เจ็บปวดได้ยินซั่นปาดหลานกูบ่เนี่ยมันหลานกูบ่อีหลานที่กูเกิด ที่กูเห็นมันมือเกิดที่กูซักผ้าอ้อมให้ที่นั่งวีแมงวันบ่ให้ตอมหน้า ผู้ที่ไปส่งโรงเรียนอนุบาล ที่กูพา กระเตงไปประกวดนางนพมาศน้อยนางเทียนนางหยังสมัยแต่เป็นเด็กน้อย ตอนเป็นเด็กน้อยอนุบาลเนาะพาเพิ่นไปสมอ่าสมัครประกวด อ่านางนพมาศน้อยนางอีหยังนางเทียนอีหยังสมัยตะกี้ พาไปเลาะหาประกวด ฮักหลาย แม่นอีนั่นบ่แม่นหลานกูอีนั่นบ่มันมันแม่นอีนั่นบ่ ถามเจ้าของมันคือกล้าเว้าจังซี่ คือกล้ามาเสนออยู่นำกันสามคนผัวเมียจังซั่น โอ้ยเจ็บหลาย เจ็บหลาย เขาเว้าจังซั่นติก็เลยวาจั่งซี้ เออเขาเว้าจังซั่นล่ะว่าซั่น เขาก็ว่าเขาอยากอยู่ของเขาทั้งพุ่นบ่ต้องยุ่งกันว่าซั่น ทีนี้ ผู้ผัวเนี่ยก็มานั่งคุยกับเฮาดึกๆได้นั่งคุยกัน เพิ่นก็ว่า คันฉันฉันมีเงินน่ะฉันสิเอาเงินก้อนให้เธอเด้อฉันสิให้เธอสองล้าน ให้เธอสองล้านเธอก็เลี้ยงลูกไปช่วงนี้ เพราะว่าช่วงนี้น่ะ ฉันก็งานการก็บ่ค่อยบ่ค่อยมีบ่ค่อยหลายฉันก็ลำบากอยู่ซั่น ถ้าฉันมีเงินก้อนน่ะฉันสิให้เธอเลยสองล้านเพื่อให้ดูแลลูก ฉันก็สิ หากินไปว่าซั่น เฮาก็บ่ต้อง มีเรื่องทะเลาะอิหยังกันใหญ่โต ให้ให้เข้าใจกันว่าซั่น เฮาก็เลย บ่อยากทะเลาะพี่น้องบ่อยากทะเลาะอยากให้พ่อกับลูกเขายังไปมาหากันได้สำหรับเฮาหรือว่ามายุ่งเกี่ยวกับเฮาก็บ่เป็นหยังเพราะว่า ความรู้สึกเฮามันถอยแล้ว เฮาก็เลยว่าเออถ้าคิดจั่งซั้นก็ช่วยดูแลลูกเด้อ ลูก จั่งใดเขาก็ต้องการพ่อ แล้วเขาก็ต้องกลับประเทศ จั่งใดเธอก็มาพาลูกกลับ สิเฮ็ดจั่งใดทางพุ่นสิอยู่แบบใดก็ ก็ก็หาแนวทางเพราะว่าลูกจั่งใดก็ต้องกลับไปเรียน เขาก็เออฉันรู้อยู่ว่าซั่น รู้อยู่ เออเดี๋ยวฉันได้เงินก้อนฉันสิให้เธอเด้อว่าซั่น ซุมื้อนี้เงินก้อนนั้นก็บ่เคยได้พี่น้องบ่ได้เลยขี้ตั๋ว ขี้ตั๋ว เท่าซุมื้อนี้บ่ได้ อืม หลอกลวงคันถามไปทางผู้หญิงเขาก็ว่าบ่มีบ่มีแต่หากมีเงินไปซื้อเอ้ยไปสร้างบ้านอยู่กรุงเทพเด้อพี่น้อง หากมีเงินไปสร้างบ้านโชว์คน เขาก็สิพยายามหาสร้างหาหยังอยู่แถวภูหานที่ฮู้จักล่ะไปทำไฟทำหยังให้ อยากประกาศนะอยากประกาศให้ฮู้ว่า มีแล้วสำเร็จแล้ว ถ้าถ้าตอนนั้นเนาะถ้าตอนนั้นเจ้าของ ฝืนความรู้สึกแน่ ฝืนความรู้สึกแน่เพื่อสิเอาผัวคืน ถ้าฝืนความรู้สึกแน่แข็ง แน่เนี่ย เขาอาจสิอยู่นำก็บ่จัก แต่ แต่ความรู้สึกตอนนั้น ย้านย้านมันฆ่าตัวตายย้านหลานเจ้าของกระโดดตึกตายคา ลูกในท้อง ก็เลยบ่กล้า ก็เลยบ่กล้าฝืนความรู้สึกเจ้าของก็เลย เว้าแบบให้เขาผ่อนคลายให้เขากลับไปเนาะ นั่นแหละ ก็เป็นความผิดของเจ้าของพร้อมที่ ที่ว่า ลิโตน ลิโตนผู้เป็นหลานย่านย่านเขาฆ่าตัวตาย แล้วก็ เอ่อ พักผัวเจ้าของ พักผัวเจ้าของไป ช่วงนั้นเนาะ ถ้าเจ้าของใจดำแน่ ใส่ไฟมันเข้าไป อีหลานนี่ใส่ไฟเอาเรื่องบ่ดีใส่ไปใส่ไป ดึงผัวเจ้าของขึ้นมา เพราะว่าเขาอยู่กับเฮาแล้วทางใดเขาก็บ่ไป เขาว่าเขาบ่ไปจังใดก็บ่ไป อืม มันยอม มันฆ่าลูกได้มันต้องฆ่าฉัน ถ้าเจ้าของใส่ไฟทั้งผู้หญิงหลายๆ ดึงผัวเจ้าของอ่อนไว้ อาจสิอยู่นำเฮา แต่แต่มันฝืนเจ้าของโพด เจ็บ เจ็บแล้ว เจ็บหลายแล้ว ก็เลยบ่ฝืนก็เลย เอาอยู่ก็อยู่บ่อยู่ก็สร้างจังซี่นะเฮาก็เว้าว่าเธอต้องมีความผิดขนาดเด้ถ้าตอนนี้เธอก็ผิดแล้ว ถ้าเธอเป็นสาเหตุให้เขาฆ่าตัวตายนี่เธอแฮ่งสิมีความผิดหลาย อันนี้ล่ะเขาก็ย้าน อาจสิย้านกฎหมาย ย้านกฎหมายว่าเจ้าของเป็นสาเหตุทำให้คนตาย ถ้าเขาตายเนาะ นั่นแหละ เพราะได้ยินหลานเสนอมาจังซั่นโอ้ย เบิดเลย เบิดเลยความรู้สึก เบิดเลย เป็นหยังคือจังซั่นเจ้าของก็ โอ้ย เอาไปซะคันสิมาคันสิมาเสนอใส่ผัวร่วมกับน้าสามคนผัวเมียนั่นบ่เอาดอกบ่เอานำดอก ก็เลย ก็เลยบ่ปากเขาผู้ชายก็เสนอว่าสิให้เงินสองล้าน แล้วดูแลลูก เดี๋ยวฉันจังสิกลับมารับลูก ให้งานการ ฉันดีกว่านี้ก่อนว่าซั่นนั่นแหละ ทีนี้ก็สิมีช็อตหนึ่งช็อตที่เขาคลอดลูกช็อตที่เขาสิคลอดลูกเด้อพี่น้องสิมีช็อตนั่นอีกช็อตถูกผัวหลอกถูกผัวเจ้าของหลอก <laughs> หลอก หลอกจังใดหลอกว่าหลอกว่าสิมาหาลูกเนาะแต่บ่มาหาแหมอ่าบ่มาหาหากหลอกเขา เดี๋ยวเจอคลิปต่อไปพี่น้อง เดี๋ยวมันสิยาว เดี๋ยวเจอคลิปต่อไปรุ่นนะจ๊ะรุ่นต่อไปช็อตหน้าตอนเขาสิคลอดลูกม้วนม้วนไปอีกพี่น้องเอ้ยม้วนไปอีกแล้วจะมีฮอดการให้ให้เมียผู้นี้ตั้งชื่อตั้งเสียงให้ลูกเขา เดี๋ยวม้วนก็นี่ว่ามันเป็นนิยายแบบว่าน้ำเน่าขนาดใดว่าความรู้สึกมันถามเฮาได้จังใดว่าชื่อลูกจังซี่จังซี่ม่วนบ่เธอตั้งให้แน่เธอตัดสินใจให้แน่ฉันสิไล่ให้เบิ่งเด้อชื่อนี่ชื่อนี่เอ้าผู้เฮาเป็นเมียเมียหลวงเนาะ <laughs> เมียหลวง ฟังว่าผัวไล่ชื่อมาอีหยังอีหยังแน่ให้เฮาเป็นผู้ตัดสินใจว่าชื่อใดม่วนลูกเขากำลังสิเกิดน่ะโอ้ยถ้าติดตามเรื่อยๆนะจ๊ะนี่สิรับบทอีหยังแน่รับบทรับบทเมียหลวงที่เอ่อใจดีตั้งชื่อตั้งชื่อให้ลูก ลูกผัว ลูกไม่ผัว ลูกหลาน เรียงลำดับญาติให้ได้เด้อพี่น้องเรียงลำดับญาติเนี่ยว่าสิให้ผู้ใดตำแหน่งใด ลูกของหลานสิเอิ้นแม่สอดได้ว่าจั่งใด เฮาสิ ไล่ลำดับละอ่าลูกของหลานนี่ว่าจั่งใด โอ้ยปวดหัวกินยาพารากันพี่น้อง <laughs> เจอกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เด้อจะได้เจอคลิปหน้า ทุกคลิปเอ้ยทุกคลิปประสัน <laughs> ทุกไลค์ทุกการติดตามทุกแชร์มีค่าเด้อจ้ะพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้าเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ